ตม.ตุรกีเข้ายากไหม แล้วต้องพกเงินไปเท่าไหร่ และเขาถามอะไรบ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์สะใภ้ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยมีข้อมูลดีๆเอามาฝากทุกๆคนนะคะ ซึ่งก็ยังวนเวียนอยู่เกี่ยวกับสนามบินอยู่นะคะ ซึ่ง feedback ก็ดีมากนะคะ แล้วก็มี FC หลายๆท่านก็ถามมาแบบเจาะจงเลยเกี่ยวกับตม.หรือด่านตรวจคนเข้าเมืองของตุรกีนี้ว่าเข้มงวดแค่ไหน ถามอะไรยังไงต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยวันนี้จะเอาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับตม.ตุรกีมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วก่อนที่จะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลดีๆต่อไปค่ะ มาเริ่มเรื่องกันเลย ข้อแรกเลยนะคะ ด่านตม.ตุรกีเนี่ยเข้ายากหรือเปล่านะคะ เอาจริงๆพิมพ์ก็ได้มีประสบการณ์มาประมาณ 2-3 ประเทศพอสมควรนะคะ แต่ที่เข้าง่ายที่สุดในโซนทางมาทางนี้เนี่ยประเทศตุรกีถือว่าเป็นประเทศที่ตม.เข้าง่ายที่สุดค่ะทุกคนนะไม่ต้องตกใจไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลว่าจะมาเที่ยวแล้วเขาก็จะถามนู่นนี่นั่นมากมายให้แบบเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของพิมพ์ จากประสบการณ์คนรอบข้างนะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ที่เพื่อนพิมพ์จากไทยมาเที่ยวหาพิมพ์ที่นี่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เอาจริงๆแล้วที่ตุรกีนี้เขาจะไม่ค่อยถามข้อมูลอะไรมากมายนะคะ คนดวงดีบางคนเจอแค่ยิ้มให้เท่านั้นค่ะทุกคนก็สแตมป์บัตรผ่านได้เลยนะคะ ไม่ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะ เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วก็ผ่านเกือบจะทุกคนค่ะ ไม่มีการส่งกลับใดๆทั้งสิ้นถ้าคุณมาแบบถูกต้อง และมีตั๋วไปกลับถูกต้อง และไม่นำของสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศเท่านั้นก็คือฉลุยค่ะ นะคะ แล้วพิมพ์ก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งที่ไทยนะคะ เขาก็มาเที่ยวหาพิมพ์ที่ตุรกีนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของเขาด้วย เขาก็กังวลเหมือนกันว่ากลัวตม.ตุรกีจะถามโน่นนี่นั่นกลัวตอบไม่ได้นะคะ แต่สรุปแล้วมาครั้งแรกก็เจอด่านที่แบบฉลุยเลย ไม่ใช่ด่านหรอกค่ะ พิมพ์ว่าน่าจะเป็นทุกจุดแหละนะคะ ฉลุยยิ้มให้แล้วก็เสร็จเลยนะคะ ฉะนั้นสำหรับด่านตุรกีพิมพ์ว่าไม่น่าจะเป็นอะไรที่ต้องกังวลมากไปนะคะ ส่วนต่อมาข้อที่2นะคะ อันนี้ก็คำถามยอดฮิตเลยนะคะ พี่พิมพ์คะมาเที่ยวตุรกีเนี่ยเขาจะตรวจเงินในกระเป๋าเราไหม เราต้องพกเงินไปเท่าไหร่ เรามีบัตรเครดิตอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วมีบัตรเครดิตติดตัวไว้มันก็ดีนะคะ แต่ถ้าคุณมาเที่ยวประเทศอื่นๆเนี่ย คุณก็จะต้องจำเป็นจะต้องมีเงินติดกระเป๋าค่ะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะมาเที่ยวแล้วไม่มีเงินในกระเป๋าเลย ซึ่งมันย้อนแย้งนะ อย่างน้อยคุณก็ต้องมีติดกระเป๋าไว้10,000หรือคุณก็บอกว่าฉันมีบัตรเครดิตโน่นนี่นั่นก็ว่าไป แต่จริงๆแล้วโดยรวมด่านตม.ตุรกีนี่จะไม่เคยเจอขอดูเงินในกระเป๋านะคะ ส่วนมากก็จะเป็นด่านทางต้นทางของเรามากกว่าที่จะขอดูนะคะ ซึ่งเป็นด่านทางของสุวรรณภูมิจะเป็นฝ่ายที่จะขอดู pocket money เรามากกว่านะคะ ซึ่งเพื่อนของพิมพ์ที่มาเที่ยวไทยเนี่ยมาครั้งแรกก็ขอดูเงินในกระเป๋าเลยนะ ตรงจุดเช็คอินที่สุวรรณภูมินะคะ พอไม่มีเงินในกระเป๋าอันนั้นเขาก็ไล่ให้ไปแลกเงินมาแบบให้ไปเอาเงินกดเงินมาใส่กระเป๋าแบบให้วิ่งให้วุ่นกันไปเลยนะคะ ฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมพร้อมให้พร้อมนะ คุณมาเที่ยวนี่คุณก็ต้องมีเงินติดกระเป๋าไหมนะคะ ฉะนั้นอย่าทำให้อะไรมันย้อนแย้งนะ ทางสุวรรณภูมิให้เพื่อนพิมพ์กดเงินมาติดกระเป๋าไว้ แต่พอเพื่อนพิมพ์มาถึงตุรกีเนี่ยทางตุรกีด่านตมตุรกีนี่ก็ไม่ได้ขอดูอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็ไอ้เรื่องที่ขอดูเงินในกระเป๋านี่ก็อีกเช่นเคยค่ะ ไม่ได้เป็นสำหรับทุกคนนะคะ พิมพ์และเพื่อนหลายๆคนนี้ก็ไม่ได้เจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด่านทางต้นทางสุวรรณภูมินะคะ พิมพ์ก็ยังไม่เคยเจอทางสุวรรณภูมิขอดูเงินในกระเป๋า pocket money นะคะ มันก็แล้วแต่คนๆไปแล้วแต่พนักงานนั้นๆนะคะ ทุกคน ส่วนใครที่มีบัตรเครดิต แล้วก็จะเอาบัตรเครดิตมาใช้ในต่างประเทศนี่ก็ต้องบอกไว้เลยนะคะ ว่าเขาจะมีค่า service charge นะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างราคาแพงอยู่นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นเงินสดเป็นดอลลาร์จะดีกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดในกรณีฉุกเฉินก็เป็นบัตรเครดิตได้ หรือใครถ้าไม่อยากจะพกเงินสดเยอะแยะมากมายก็เป็นบัตรเครดิตได้อีกเช่นกันค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับในส่วนของ service charge นะคะ แล้วทุกคนมีคนถามว่า แล้วถ้ามีเงินติดในกระเป๋าเนี่ยต้องมีติดเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่ความหนาความบางของกระเป๋าเลยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ก็แลกๆมาเหอะค่ะเงินนะไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์หรือเงินยูโรมันก็แลกได้ทั้งนั้นนะคะ ติดกระเป๋ามาเลยเผื่อฉุกเฉินนะคะ ส่วนในเรื่องของบัตรเครดิตก็พกมาไว้ด้วยก็ดีค่ะนะคะสำหรับคำถามนี้ที่เพื่อนๆถามมาว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยต้องพกมาไหมจริงๆแล้วมันก็ต้องมีนะคะ ทุกคนต้องพกค่ะ แล้วส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทางพนักงานตมจะขอดูเนี่ยส่วนมากจะเป็นเรื่องของตั๋วไปกลับมากกว่าอันนี้เขาจะซีเรียสนะคะ ทุกคนฟังไว้ให้ดีนะเขาจะซีเรียสเรื่องนี้ จะไม่มีการซื้อตั๋วขาเดียวนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็คือถ้าโชว์ตั๋วไปกลับก็คือผ่านฉลุยสแตมป์ค่ะไปเลย ต่อมาคำถามยอดฮิตข้อที่ 3 นะคะ ทุกคนจ๋านะคะ ถามมาเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวพิมพ์เองเนี่ยก่อนที่จะมาเที่ยวอันนี้ก็คือเคยกังวลอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าจะไปเที่ยวต่างประเทศ นั่นก็คือตมเขาถามอะไรบ้างคะพี่พิมพ์นะคะตมตุรกีนี่ถามอะไรบ้างนะคะ ถามยากไหมถามเยอะไหมนะคะ เอาจริง ๆ แล้วจากประสบการณ์พิมพ์หรือคนรอบข้างนี้ แทบจะไม่มีคำถามเลยนะคะ คือน้อยมาก หรือและใครเจอมากน้อยแค่ไหนสามารถเอามาแชร์ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับ เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวตุรกีด้วยนะคะ มาคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยว่าเจอคำถามอะไรบ้างยังไงบ้าง แต่พิมพ์เนี่ยไปกลับเข้าออกนอกประเทศก็คือไม่เคยเจอถามเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ เพื่อนพิมพ์ที่อยู่ไทยมาเที่ยวหาพิมพ์ที่นี่พิมพ์ถามแกแกก็บอกว่าไม่ได้ถามนะคะ ส่วนมากก็คือจะถ้ามีคำถาม เน้นๆก็จะคือมีอยู่ 3-4 หัวข้อละค่ะที่บางคนอาจจะเจอนะ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ เป็นคำถามอะไรบ้างเดี๋ยวพิมพ์มาบอกค่ะสำหรับคำถามภาษาอังกฤษนี่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะคะ เพียงแค่เราจำประโยคคำถาม what when where ให้ดีนะคะมันก็จะเข้าใจคำถามนั้นๆนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนนะคะ บางคนเขาไม่รู้เขาก็อาจจะแบบวิตกกังวลก็ได้ก็มีเช่นกันนะคะ ถ้าทุกคนกังวลคำถามที่เขาจะถามแน่ๆแหละถ้ามาตมเนี่ยเขาจะถามคำแรกเลย where are you from เลยนะคะเขาจะถามว่าคุณมาจากประเทศอะไร ทั้งที่พาสปอร์ตมันก็โชว์อยู่แล้วว่าเรามาจากประเทศไทยนะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะถามคำถาม basic ของเรานะคะ ว่าเราอะสามารถรู้ภาษาอังกฤษได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือคำถามที่ง่ายสุดเขาถามคำแรกเลยนะ where are you from คุณก็ไม่ ต้องตอบให้เต็มประโยคเลยก็ได้ค่ะ คุณก็บอกว่า Thailand แค่นั้นเอง บางคนโชคดีก็อาจจะผ่านแค่คำว่า Thailand นี้ก็สแตมป์ไปเลยนะคะ แต่ถ้าคนที่แบบอาจจะเจอสองสามคำถามก็จะมีคำถามนี้ตามมาค่ะ แล้วคำถามที่สองถ้าจะเจอแน่ๆถ้าโดนถามนะคะ What is the purpose of your visit? เขาถามว่าคุณมีจุดประสงค์อะไรที่มาเที่ยวประเทศนี้นะคะ ที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ คุณก็ตอบไปว่าtravel อะไรก็ได้คือมาเที่ยวหรือไม่ก็ visit my friend visit หมายถึงว่ามาเยี่ยมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องแบบ I come here for visit my friend ไม่ต้องค่ะ ก็แค่ว่าvisit my friend หรือไม่ก็ travel แค่นั้นก็คือจบค่ะ ตอบเป็นประโยคสั้นๆ แค่นั้นพอเขาก็เข้าใจค่ะนะคะเขาถามจุดประสงค์เราแล้วว่าทำไมถึงมาที่นี่นะคะ เราก็ตอบเข้าไปแล้วว่ามาเที่ยวนะคะ แล้วเขาก็จะถามต่อว่า How long will you be here? How long will you be here? หมายถึงว่าคุณจะอยู่นี่นานแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็ 2 weeks 2 อาทิตย์ หรือไม่ก็ 10 days 20 days แค่นั้นจบค่ะ ไม่ต้องไปตอบเต็มประโยคก็ได้เอาง่ายๆเลย ให้แบบเข้าใจง่ายๆเลย 2 weeks 10 days 20 days ก็ไม่ต้อง I will be here for a 2 weeks ไม่ต้องนะคะ ก็ง่ายๆเลย 2 weeks 10 day 20 day จบค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือกรณีที่ทุกคนโดนถามนะคะว่าจะส่วนมากจะเจอคำถาม basic แบบนี้นะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่โดนเลยก็โชคดีไป แต่โดยรวมๆแล้วตมตุรกีนี่คือเข้าง่ายสุดนะคะ ไม่ค่อยเจอถามเท่าไหร่ ส่วนมากเจอคำแรกเลย Where are you from? นะคะเขาก็แกล้งถามไปอย่างนั้นแหละค่ะว่าคุณมาจากประเทศไหน ก็ไม่ถามต่อหรอกค่ะ เพราะเขากลัวเราตอบไม่ได้ <laughs> หรืออะไรยังไงอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ที่แน่ๆ ประเทศนี้เขาก็เปิดรับอ้าแขนรับนักท่องเที่ยวทุกคนอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลมากมาย ก็โอเคนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่าตมตุรกีเข้าง่ายจะทำอะไรอะไรก็ได้นะคะ ก็ไม่ใช่อีกนะคะ มันก็มีสิ่งของต้องห้ามนะคะ มีสิ่งของที่ไม่สามารถนำหรือลักลอบเข้ามาประเทศได้ มีสิ่งของที่เป็นของผิดกฎหมายสีเทาก็ไม่สามารถนำเข้ามาประเทศได้นะคะลึกๆยังไงเพื่อนๆก็ไปสามารถ search อยู่ใน Google ได้นะคะ ว่าสิ่งของต้องห้ามนำเข้าตุรกีนี้มีอะไรบ้าง ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผ่านมามีหญิงไทยสองคนนำสินค้าผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยนะคะ คือใบไม้สีเขียวอะนะคะ ก็คือนำเข้ามา 30-40 กิโลแล้วก็โดนจับไปทั้งสองตัวเลยล่ะค่ะ ก็ให้มันติดคุกตายงอมอยู่ที่นี่ยาวไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ฉะนั้นนะคะ คิดว่าง่ายแล้วจะทำอะไรก็ได้ก็ไม่ใช่นะคะ เขาก็มีระบบตรวจจับที่เคร่งครัดอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ ไม่เล็ดลอดเข้าไปแน่ สิ่งของผิดกฎหมายหรือสิ่งเสพติดนี่คือจับได้แน่นอนค่ะ ไม่รอด ก่อนนั้นล่ะค่ะ พิมพ์ก็มาทำคลิปสรุปเกี่ยวกับตมของตุรกีให้ฟังแล้วนะคะ ตุรกีเข้ายากไหมไม่ ต้องตรวจเงินในกระเป๋าไหมก็ว่าไม่นะคะ แล้วถามอะไรบ้างก็ตามนั้นที่พิมพ์เล่าให้ฟังเลย ถ้าคนเจอภาษาอังกฤษก็จะประมาณ basic อยู่ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนเข้ามาเที่ยวตุรกีก็จะมีความสุขกลับไป มาตุรกีอย่าลืมพกเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ ถึงจะเป็นอากาศร้อนช่วงหน้าร้อน แต่ตกเย็นมาหนาวแน่นอนค่ะ เอาละค่ะทุกคนหวังว่าข้อมูลนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดติดตามฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง ใครมีข้อมูลอื่นๆที่อยากจะถามพิมพ์ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวมีเวลาพิมพ์จะหาข้อมูลแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ อีกเช่นเคยแหละค่ะ ใครที่มีข้อมูลที่แตกต่างจากที่พิมพ์พูดมาในข้างต้นนี้ก็สามารถมาแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะมาเที่ยวตุรกีค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ